วันนี้นะคะครูมีเทคนิคดีๆในการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ให้ค่าธรรมเนียมถูกลงด้วยเทคนิคกระท่อมหลังน้อยที่อยู่ตรงนี้ค่ะนั่นก็คือการที่คุณมีที่ดินกว้างๆแบบนี้เนี่ยนะคะเวลาที่คุณอยากที่จะขายที่ดินเนี่ยคุณจะต้องถือครองให้เกิน 5 ปีไปแล้วเนี่ยคุณจะได้สิทธิในการที่ไม่ต้องจ่ายภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะซึ่งมันจะอยู่ที่ประมาณ 3.3% ของราคาซื้อขายหรือว่าที่ราคาประเมินนะคะขึ้นอยู่กับว่าอันไหนแพงกว่ากันเขาก็จะยึดตามราคานั้นแหละนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากที่จะเสียค่าธรรมเนียม 3.3% สำหรับค่าภาษีธุรกิจเฉพาะเนี่ยคุณจะต้องถือครองที่ดินเปล่าๆแบบนี้นะคะ5 ปีขึ้นไปหรือไม่คุณก็จะต้องมีสิ่งปลูกสร้างที่มีโครงสร้างหนาแน่นเช่นการตอกเสาเข็มหรือว่าการลงแล้วขอจดทะเบียนบ้านนะขอจดทะเบียนบ้านให้กับมันด้วยแล้วคุณก็ย้ายชื่อคุณเนี่ยเข้าไปอยู่ในทรัพย์นี้เป็นเวลา1 ปีเท่านั้นนะคะประหยัดเวลาไปถึง4 ปีเลยนะทุกคน ถ้าคุณเข้าไปอยู่แค่ปีเดียวคุณก็สามารถที่จะขายแล้วโอนโดยที่ไม่ต้องเสีย 3.3% นี้ได้แล้วค่ะเนี่ยแหละค่ะเป็นวิธีที่ช่วยประหยัดรายจ่ายนะในการเป็นค่าธรรมเนียมเนี่ยนะคะสำหรับภาษีได้ไปอีกเยอะเลยยิ่งใครที่ที่ดินแปลงใหญ่ๆแบบนี้นะคะแล้วจะต้อง จ่ายซื้อขายกันทีนึงก็หลายล้านนะมันก็คูณ 3% เข้าไปเนี่ยมันก็หลายบาทแล้วล่ะค่ะแค่ความรู้แค่อย่างเดียวแค่นี้ช่วยประหยัดเงินของเราได้เป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะคะบางทีเผลอๆเป็นล้านเลยด้วยซ้ำสำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ครูด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจครูบีลีฟนะคะเพราะว่ายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกเยอะเลยนะรอส่งให้คุณอีก Facebook เขาจะได้รู้ว่าคุณอยากที่จะรับคลิปดีๆแบบนี้จากครูแล้วเขาก็จะได้ส่งคลิปให้คุณอีกค่ะสำหรับวันนี้ครูลาไปแล้วนะคะด้วยวิวสวยๆแบบนี้นะที่แม่แตงจ้ะวันนี้มาเที่ยวแม่แตงแล้วก็เอาวิวสวยๆมาฝากพร้อมกับทริคดีๆจากกระท่อมหลังน้อยตรงนี้ด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ